ส่วนคุณนภินทรศรีสรรพางค์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
ขณะนี้อยู่ระหว่างเดินทางไปเยือนจีนนะครับ
ค่ะ
นำคณะกระทรวงพาณิชย์ไปเยือนนครเซี่ยงไฮ้
อา
สาธารณรัฐประชาชนจีน
ค่ะผลักดันส่งออกผลไม้ผ่านอีคอมเมิร์ซค่ะแล้วก็ไลฟ์สดขายทุเรียนด้วยนะคะท่านก็ไปช่วยไลฟ์ด้วย
เนี่ย ในกล่องนี่คือผลไม้ทั้งนั้นนะทุเรียนทั้งนั้นนะ
ทุเรียน ค่ะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะเป็นผลไม้ที่
โอ้นี่ ท่านรัฐมนตรี
ของกระทรวง
ไปไลฟ์กับเขาด้วย
ไลฟ์ขายทุเรียนด้วยค่ะ
ของประเทศ เพื่อนบ้าน
โอ้โห
ท่านก็กล่าวระหว่างการไลฟ์บอกว่าทุเรียนของไทยโดยเฉพาะสายพันธุ์หมอนทองมีรสชาติหวานกลิ่นหอมเนื้อเนียนนะเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคจีนมากที่สุดค่ะ
ครับ แล้วก็เน้นย้ำไงว่าทุเรียนไทยเนี่ย
ประเทศไทยอยู่ในอาเซียนเป็นประเทศ
มีมาตรการควบคุมคุณภาพเข้มงวด4ไม่
ผลไม้
อา
ไม่อ่อนไม่หนอน
ของโลก
ไม่สวมสิทธิ์ไม่มีสารเคมีต้องห้าม
โดย
ค่ะ
เป็น
ขอให้ผู้บริโภคชาวจีนมั่นใจรับประทานทุเรียนไทยมีคุณภาพแน่
โซนร้อนเรา
อืม
ตลาด
ว่าผลไม้
ฮุยจาน
ค่ะ
นะที่แห่งตลาดฮุยจานเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ฮะ
เซี่ยงไฮ้
ตลาดค้าส่งผักผลไม้อันดับ7ของจีนน่ะ
อืม
ทุเรียนไทยนะ ทุเรียนไทย 85% มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
นะแล้วก็มี มังคุดลำไยมะพร้าวส้มโอ
เงาะแก้วมังกร ผลไม้อื่นๆด้วยค่ะแต่ทุเรียนนี้
นี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะอันนี้พรรคภูมิใจไทยนะ
อันดับหนึ่ง ค่ะ
คุณนภินทรศรีสรรพางค์
ค่ะ
นะคือตอนนี้มาตรการตรวจ BY2 เนี่ยทางจีนนะก็ได้มีการ ปรับมาตรการให้เราแล้วนะ
ค่ะ
คือลดการสุ่มตรวจลง
อืม
นะถ้าหากเป็นลงที่ผ่านการตรวจแล้วได้มาตรฐานแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังไปตรวจเยี่ยม นะบริษัทเซี่ยงไฮ้ VIVC Sun Industrial
อืม
นะเป็นผู้จัดจำหน่ายผลไม้ผ่านอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ฮะ
ค่ะ
นี่ แล้วก็มีการ live streaming นะยอดขายสูงมาก บนแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่าโตอินของจีน
ค่ะ
นี่
เออ
แล้วก็ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนไลฟ์อะ
ค่ะ
นะขายทุเรียนหมอนทองไทยฮะ
อืม
กับคุณฉวนฉวน
อืม
นะ นี่ อันนี้คือนี่เวลาออกหน้าจอเป็นแบบนี้
ค่ะ
<laughs> รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ครับ
เออท่านก็ขายเก่งนะ ค่ะ
นี่ถ้าพูดจีนได้นะสุดยอดเลย
อะฮะ <chuckles>
นะ แล้วก็ภารกิจเนี่ยยังจะมีต่อนะฮะ
ไทยอยู่ใน
ค่ะ
เพราะว่า 14-18 พฤษภาคม
ค่ะ
ภารกิจหลักก็คือ นำทัพพาณิชย์ไปลุยจีน
เจรจาผู้ซื้อรายใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปที่ฮาร์บินด้วยนะคะ
ครับ
14-18 พฤษภาคมนี้ค่ะ
นี่อันนี้คือความคืบหน้านะครับ
ค่ะ